สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับผม noom prayboy วันนี้ผมจะมาเสนอเมนูที่ชื่อว่าแกงบอนนะครับ แกงบอนมันเป็น อาหารพื้นบ้านของคนเหนือ เอาละครับ นี่ครับ บอน อันดับแรกเราต้องเอาบอนไปนึ่งก่อนนะครับเนาะ นี่ครับนึ่งบอนก่อน นี่ครับผม สำหรับบอนนี่เอาไปนึ่งครับเนาะ สำหรับเครื่องปรุงก็มีตัว หนึ่ง ตะไคร้ สอง ข่า สาม หอมแดงครับ สี่ กระเทียม นะครับเนาะ สำหรับแกงบอน เราก็จะเอามาหั่น หั่นนะครับเนาะ ซอยมันง่าย แล้วก็เอาไปใส่ครกตำให้มันเข้ากันนะครับ คือสูตรผมวันนี้ผมจะแกงบอนใส่กับหนังควายนะครับเนาะ ต้มหนังควายไว้อยู่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ จากตี้ว่าเฮาเตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ตำน้ำพริกครับ ต่อไปนี้ นี่ก็ข่าตะไคร้ตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้เนาะครับเนาะ เนี่ยเนาะ ข่าตะไคร้อะหยังตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้ หอมขาวหอมแดงเนี่ย เฮาเตรียมไว้อย่างเงี้ย เฮามาลงโครกรวมกั๋นเลยครับ ใส่โครก แล้วก็อย่าลืมมะขามเปียกสักหน่อยครับ แกงบอนต้องใส่สักหน่อย แล้วแต่เด้อ ใผมักน้อย มักส้ม บ่ส้มก็
ยกมือ
ข่า เขาเต้ยกข่าเนาะ เดี๋ยวมันจะบ่มีแฮงตำน้ำพริกเนาะ เอาอย่างสักหน่อยครับ พริกครับผม ใส่ลงไปเลย ใส่รวมๆ กันไปเลยครับ อันไหนตี้บ่ดีบ่งาม มันถ่ายคนเดียวนะครับเนาะ ก็ขอสุมาอภัยด้วยเด้อ ตี้ว่ากล้องมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย ผมใจ๊มือถือถ่าย รอหื้อหมู่เปื้อนๆ ปี้ๆ น้องๆ ติดต๋ามได้นักๆ เราได้ใจนี่ก่อนครับ จะพัฒนาขึ้น จากจะใจ๊มือถือถ่ายก็จะใจ๊เป๋นกล้องเป๋นหยังถ่ายนะครับเนาะ ก็ขออนุโมทนาหมู่เปื้อนๆ ตี้เข้าไปชมคลิป แล้วก็ช่วยกดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ ครับผม เดี๋ยวผมจะทำแนวเรื่องของกิ๋นบ้านเฮาเนี่ย ของกิ๋นตี้ว่าบ่มีใผฮู้จักเนี่ย ประมาณนี้ครับ แก๋งบอนเนี่ย แก๋งเนี่ย นี่ก็ขออนุญาตตำน้ำพริกสักกำนะครับเนาะ เอาครับ นี่เลยครับ น้ำพริก น้ำพริกเฮาตำแล้วก็เป๋นเซต <laughs> แบบนี้ นี่ครับ นี่คือบอนตี้เฮาเอาไปนึ่งแล้วตะกี้เนาะ ใส่เข้าไปเลย ตอนนี้ห่อ นี่ครับ เฮาเอาไปใส่ครกแล้วมันก็จะมาตำแล้วปุ๊บมันก็จะเป๋นแบบนี้ แล้วนี่เฮาก็เอาไปคั่วน้ำมันครับผม แล้วก็แก๋งเลยครับผม
ไม่ คนเดียวเหรอ
มันได้ออกไหนก่อน
ไม่เอาใส่คุย
ตัวนี้นะครับ
รถเต็ม
นี่ครับ ตี้เฮาจะใส่คือหัวใจ๋ของมันเนาะ หัวใจ๋ของแก๋งบอนก็คือตั๋วนี้ครับ หนังควาย บ่มีตั๋วนี้มันก็บ่แซ่บ แต่บางคนเขาจะแก๋งใส่แคบหมูนะครับเนาะ ครับ หลังจากตี้ทุกอย่างเฮาเตรียมเครื่องหมดแล้ว เฮาก็เอานี่ครับ หนังควายตี้ว่าจุดหัวใจ๋ของก๋านแก๋งบอน เอาใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเฮาก็เอาน้ำพริกตี้เฮาต๋ำไว้กับบอนตี้ว่าเฮาใส่ไว้นี่นะ แบบนี้นะครับ เฮาใส่ลงไปเลยครับ
เอาเข้ามาแล้วป่ะ ที่ตัวออกมาแล้ว ที่ตัวต่ำไปแล้วอะ
กำลังฉีกไปเดียวนี่ แม่นะ นี่ลูก เอาเพิ่ม เนี่ย 159 นี่ลูกอ่ะ กำลังเอากินเตี้ย ขอบคุณครับ อ๋อ ผมกำลังมาเอาเนี่ยครับ
เอาคนเลยครับ คนให้มันเข้ากั๋นเลย
วันนี้เราเลือกกินกับผัก แกงก็มายกปิ๊ดโทรศัพท์ตายห่าเลยกู
ครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำฮ้อนมาใส่เนาะ ล้างครกกำ ผมโบราณว่าถ้าบ่ได้เยียะกิ๋นแล้วบ่ได้ล้างครกนี่มันตึงกิ๋นบ่จะลำเนาะครับเนาะพี่น้อง เราเอาน้ำล้างครกเลย แล้วก็มีอย่างครับ นี่ครับผม มะเขือเทศเนาะ บางคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่เด้อ แต่สำหรับผมใส่ ผมชอบ เนี่ย แล้วก็เทลงไปเลยครับ นี่ โอ้โห เป๋นหม้อเลยครับนี่ แล้วคน รอให้มันเดือด เดือดเข้ากับปรุงรสเลย ชูรส รสดี อะหยังก็ตามใจตี้ว่าชอบเลยครับผม แล้วก็ซอยใบมะกรูดใส่เหีย โอ้โห สุดยอดเลยครับ แก๋งบอน นี่คืออาหารเมืองๆ ครับ เปื้อนๆ ต๋อนนี้แก๋งบอนเฮาก็เดือดได้ตี้แล้วเนาะ นี่ดูครับ เดือดได้ตี้เลยครับผม ใส่มะเขือเทศลงไปเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นี่ครับ ขาดบ่ได้เลย ใบมะกรูด แต่ก่อนจะใส่ใบมะกรูด เขาบอกถอดปลั๊กก่อนเด้อ ถอดปลั๊ก แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม หอม หอมใบมะกรูด เนี่ย ของกิ๋นเมืองๆ บ้านเฮาครับเนาะ แต่มาอยู่ต่างประเทศนี่มันก็หากิ๋นยากอยู่นะ เหมือนเซินก็จะได้กิ๋นเตี้ยนะครับผม ดู ถามถ้าเคยสงสัยว่านี่หยังแก๋งนักกิ๋นอยู่คนเดียว ไว้อะครับ แบ่งกับหมู่เปื้อนบ้างเด้อ นี่ก็ลองชิมดูนะครับเนาะ แต่ผมนี่ชอบแกงนะผมชอบแกงบอน แต่ก็แปลกนะแต่ก่อนอยู่บ้านผมมากินนะผมมากินอยู่ ที่ตั้งอยู่นะชิม ว่ารสชาติมันเป็นอะไรเนาะ ครับ โอ้สุดยอดแล้วครับผม มันกลมกลมไปหมดเลย สุดยอดครับเป็นเรื่อง เอาละครับใครชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยเนาะเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมานะครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับเนาะ